สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวหูดำครับ วันนี้ครับสาวเฉิ่มมา เนาะแง่กันมาแดงครับ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มพี่น้องหมาค่ะสาวเฉิ่มเห็นไหนหูดำไปขายเศษอันพวกไอ้ไอ้ขยะก็เนาะค่ะสาวเฉิ่มก็เลยแง่ถาไปพี่มาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ค่ะ พี่น้องผมเป็นได้โหลนึงแล้วบ่เนี่ยค่ะสาวเฉิ่มกับแต่น้องแง่มาอีกสองอันสองสามหางเนี่ยพี่น้องมึงเด้อค่ะ เธอเบิ่งเธอเธอเบิ่ง ไปพี่น้องมื้อนี้ล่ะสาวเฉิ่มสิพาเฮ็ดเมนูแซ่บๆค่ะมื้อนี้
ไปเลยครับ ไปแล้วครับวันนี้เราแง่อีกแล้วครับ เราต้องแง่ข้างแง่ป่ะเถอะ แง่ข้างน้อยๆป่ะ
น้อยๆเอาค่ะ
มีอยู่ป่ะ โอ้ของถึงเลย
แง่คือไปสูงเนาะ
แง่กันไปสูงแล้ว โอ้นไปครับพี่น้อง มีป่ะเถอะ เพิ่นมาอยู่ข้างแง่ครับเสริมมา นั่งมามีแต่ข้างน้อยๆครับ ไปครับ ว่าขวดมาเถอะ โอ้มือครับ
พี่น้อง จะเสริมแง่มาน้ำทางแล้วเนี่ยค่ะไม่ได้หันท้ายทำให้พี่น้องได้รับชมน้ำกันเนาะเพราะว่า ให้นายหูดำมาก่อนค่ะนายหูดำมาขายเศษขยะ ได้อยู่เด้ค่ะ เห็นปะ เอาเศษนี้ออกกันเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะตื้มมันเนี่ยค่ะ แต่เข้ามาในบ้านแล้วก็เลยสิพาพี่น้องออกไปเลาะตื้มเนาะค่ะ
มาแล้วครับมึงได้มึงได้ระวังเด้อดำต่ำครับอยู่ที่สวนเขานี่
โอ้ไข่ตึงเป่งแล้ว
แง่ดีๆไหม
โอ้ยอย่างก่อน
โอ้ใครหยดโอ้หยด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 โอ้นี่ นี่นี่นี่โอ้โอ้
โอ้เจ๊
เอาไม่ดีๆไหมเอาไม่ดีๆไหมเงือกเงี้ยนี่
ใครครับโอ้หยดเลยใคร
พี่น้องเบิ้งค่ะ
โอ้ระวังระวังค่อยๆค่อยๆค่อยๆจับดีจับดีเฮ้ยจับดี
โอ้ไข่ไงตัว
ใครเงี้ยใครตึง
ไข่ตึง
นั่นเขาอีกนั่นเขาอีก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆ ค่อยๆค่อย
ถือแข็งแข็งถือแข็งทั้งนั้นน่ะ เงี้ยถือแข็ง
โอ้ พันลี่พันลี่พันลี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเย็นแข็ง ไม่ยิบประตูเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอ
ยืนต่ำนี่ครับ โอ้เฮียลุงลุง
อืม
โอ้ขาวตกขาว
เอา
เอา
ลากๆมันเอาลง
เอาพอพอ
อืม
เมื่อแล้วแต่งแล้ว
อืม
นี่ฮะ
โอ้มีอยู่เด้
อืม
หืมไปครับ
ไป
นี่ครับ ในประเทศครั้งนี้ โอ้โห
โอ
โอ้โหตึงตึงตึงค่อยค่อย
้
ไม่ต้องไปไหนแล้วเธออยู่นี่ละ
ค่อยค่อยค่อย
โอ้มันบ่ถือ
ถึงแล้วถึงแล้วค่อยตั้งดันเขาแหง
ถืออยู่มันบ่เขามันเตียงออกหมด
โอ้
เก็บแม่ลูกเก็บแม่
มา
อืม
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
โอ้เฮียเด่นเนาะ
โอ้โหค่อยค่อยค่อย อืม
เก็บมันละ
โอเคไป
โอ้โอ้
มึงอีกครับหางยังมันต่ำนี่
อืม
หางสูงกันไปเถอะ
สูงสูงก็ เนาะ
ครับหางนี่
ตอดไปตอดว่าเขาเนาะ
โอ้ย ค่อยค่อยค่อย ไม่มีเถอะ
อืมทางถึงคุณ
มีมีอยู่
หางเทิงบนหางเทิงบนเถอะ
นา
เอาละ
ทั้งเทิงมึงใหญ่ของเขาหั่นละ
เออ โอ้
โอ้เฮีย
ตก
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ
โอ้
มันเข้าบ่ได้
โอ้เฮียซก
บอม
ตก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 
ปาด โอ้เจ๊ว่าเขา
อืม
เอาก่อนหน่อยนึงไปเบิดแล้วเถอะ ยังไง
อืม
มีมาเถอะ
โอ
มีวะโอ้
้ โอ้หังนี่นะ
พี่น้อง
โอ
ไปไปค้รับไป
บ่รู้นะ
เบิดแล้วไปครับ
เงี้ยวเป็นนะ โอ้
ไปครับไป
โอ้
โอ้โห
พี่น้องเบิ่งค่ะ
อ๋อ
อืม
ตึงตึงบุนะ
อื ม
โอ้
โอ้
โห
เบิ่งค่ะ อันนี้ผลผลิตที่ว่าเขาเอามาปล่อยเนาะเถอะเนาะ
เอามาปล่อยครับ
ถือว่าเขาเอามาปล่อยตั้งแต่ฤดูกาลที่เขาอั่น แง่มาเด้อค่ะ
เขาเขาก็ใส่แป้งก็บ่เห็น
เพราะว่าแตะกอนเพิ่นบ่มีอันเพิ่นบ่มีอันนี้ค่ะเพิ่นบ่มีมดแดงอยู่ในสวนนะคะอันนี้เอามาปล่อยเราได้กินสามหางเนี่ยพี่น้องไปค่ะ
ครับพี่น้องหางมดแดงเขา อืมเป็นไงเนาะเธอเขาได้บ่นี่
ว่าเพิ่นหัวตะเฮ็ดเมื่อวานใดนี่เนี่ยที่เฮาผ่านมา ก็สิมีแล้วไป มีปะ
บ่มีเถอะบ่มี
ไข่น้อยตัวน่ะโอ
ค่อยหน่อยค่อยหน่อย้ เดี๋ยวตึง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 ก็มีอยู่ผสมกัน
ตึ้งก็มีอยู่ฮะ
ไปครับ
เพราะว่าเพิ่นหัวตะเฮ็ดเมื่อวานนี่นะ
โอ้ หางต่ำอยู่ดิ
เออเห็นอยู่
โอ้
เอาไม้แง่ก็ได้ตัว
นี่ครับเบิ่งแยมต่ำครับนี่ เอากัดเถอะแล้วเถอะ ไปครับ
อืมเหนียวไปตาที่ไป
ไปแล้วครับเลาะน้ำปลาเธอรอหมดของน้ำมาเถอะ
ของหน้าคนนี้เนาะ
ไปแล้วครับหมุนอย่างเดียวครับ ไปแล้วครับวันนี้ ฝีมือมันเนาะโอ้โหโอ้โห
อยากมีน้ำมัน
โอ้โหโอ้โหเห็นว่าตึงอยู่นี่ไหนเหรอ
อืม
นี่ละ
นี่ไหน
นี่เอาไปซ้ำนี่แล้ว
พี่โค้ด
พี่น้องมาครั้งนี้ครับ
ลนน่ะ
มีบ่โอ้มีมีมี
เนี่ยออกมีเนี่ย
มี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 อยู่ขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ขยับเลยขยับเลย โอ้โห ค่อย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 
มะม่วงกระไรค่ะ
โอ้โหโอ้ยอย่าทำอย่าฟาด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  โอ้ ลงเบิดเถอะลงเบิด ไปเบิดแล้วครับ
อ๋อ
เนี่ยน้ำตามขางกลางกันเด้อ
นี่ไปเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ ดันเขาอีกดันได้อะเบิด
สอง
โอ้โหครับ
เบิดปะ
ฝนตก
ไปครับไปครับ
นี่บักม่วงเฮียสองเลย
นี่ครับหังมันแดงยิ้มต่ำนะครับพี่น้อง
ม่วงล้นคุณอ่ะข้างล่างคุณอ่ะ
สองนู่นโอ้หามหังครับไปครับ
มันจะบอยมันมันกัน
ครับวะเนี่ย
ข้างลูกเนี่ยเต็มต้นอยู่
ดีให้ดี
มีบ่มีบ่
โอ้ขาวกลางข้างในหุ่น ครับหุ่น หุ่น ก้นมันอยู่ก้นมัน
โอ้หลายอยู่
ๆพี่น้องเบิ่งค่ะ
โอ้ก้นมันอยู่ก้นมัน
ครับ เต้นบึ้งโอ้เก่งครับ ไปครับวันนี้พี่น้อง
ไปพี่น้องแง่ต่อค่ะ ค่อยเก็บเล็กเก็บหน่อยไปเนาะค่ะ เพราะว่า ฤดูกาลนี้เพิ่นก็เริ่มหน่อยลงค่ะ ว่าก็ยังพอมีอยู่เนาะเธอเนาะ
ไปครับเลาะไปเรื่อยๆนะครับตามป้ามันไปครับ หมุนแล้วครับวันนี้ หมุนแล้วครับฮูน หังนี่ หังงามครับปุ่นเอาต้นอยู่ครับ ถึงมาเถอะ เออถึงแล้วเถอะ อู้ ควายควายควาย ฟังเสียงฟังเสียง โอ้ เอา
เอาอยู่เอาอยู่
เขาเวิร์ด เขาเวิร์ดอย่าอย่าอย่าขยับอย่าขยับ
ลูกขึ้นสั่นเลยนะ
สั่นเลยอย่าขยับ
อืม
เขาทุกเม็ด
ตึงๆเลย
ฟังเสียงฟังเสียง ขยับไหมวันนี้ขยับแสงยิงหูเถอะ โอ้
เป็นว่ากรอบ
เอาละขยับเลยเถอะ โอ้
แจกมาไป
แจกละ
แจกแล้วไปครับ
ยังเหี่ยกุ๊กกุ๊กอยู่
ข้างใบมันนะ
ไปเถอะลงมาเลย ครับคน
ไปหางเด้อ
ไปครับ
ลุ่มๆนี่
ไปเลย
นี่นี่ นี่เห็นว่าตึงดีนะ
เห็นปะ
ไปไปครับคุณใครนะ
ไอ้หางหนึ่งเด้
คุณครับพี่น้องใครนะ
พี่น้องได้หลายอยู่ค่ะ หางหนึ่งค่ะ
ไปครับ
บ่เห็นเลย
ไปแล้ววันนี้คือไล่ตรงครับ
บ่เห็น
ถึงมาเถอะ
จะเห็นได้
ถึงถึงพอดีเลย
เห็นปะ
ถึงอยู่
อ๋อ
ต่ำต่ำงาก่อนนะ
โอเคแล้วครับโอ้ได้ค่อยๆได้เถอะโอ้ งามงาม
โอ้
โอ
โห
้
โอ้ เห็น
ไปครับไปครับทางนี้ ได้ปะเถอะ เออละเถอะเออเออโอ้ฝีมือ
โอ้ขนาดยังไม่ต้องเนี่ย โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหตึงตึง
ตึงตึง
ตึง
โอ้
หน่อยนะ
โอ้ วันนี้กระสอบเขาบนว่าลงไปที่เป็นเนี่ย
หน่อยๆนี่ <laughs>
อยู่ตะปาก
เอาเลยเขย่าเลยฮะ
ดึงดึงโอ้ยันมัน
อยู่ตะปากขันหลับเนี่ย
อืม ตอนกลับต้นไม้นะ
อึบอึบอึบ สั่นก่อนอึบนั่นเห็น้ปะ
โอ ควมควมควม
นั่น
ไปแล้วครับถอดหมวกใส่แล้วครับวันนี้
มาพี่น้อง มดแดงยุ่มรถค่ะ ได้เจ็บโตเลยคันนี้ยามมาแง่แค่มดแดงแล้วก็อยากได้ได้เป็นค่ะ
เดี๋ยว
บ่ไหว
โอ้โห โอเค
ตอบเขาก็ตอบเนาะ
จนไปเออ
ถึงไหมเหรอ
ทำงานทางโอเคจมไปเลยขึ้นไปเลยหันละพอดี
ยื้อตอบเขาละปีน
โอ้แต่ว่าล้มมันไป
นี่ครับ ขอแล้วเถอะ ขอแล้วขอแล้ว ขอแล้วขอแล้วค่อยๆค่อยๆ
โอ้หางเบา หางเบา
ครับพี่น้องต่ำ หางฟลีพุ่นน่ะ อุ้มเบนพุ่นครับ
คือไม่ได้เอาคู่ไปแบบนี้
นะครับ มีบ่เถอะ มีบ่ มีบ่
อืม
โอ้ฟังเสียง ได้ทุก
ไป
ไปขอยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นโอ้หลาย ครับ หาแม่สาวมาตอนแล้วครับครั้งนี้ เป็นไงเทถึงปะ
โอ้ยโอ้ย อืม
เฮ้ยเอายังไง เออถึงไรนี่แหละ โอ้ต้องเชื่อ
มันก็ได้นะ
ก็ได้ก็ได้
ขึ้นไปดีเนาะ
มันไม่ถึงอะไร ไม่ถึงตรง ตรง
ต้องฟัดเข้ากระสอบเอา
ไปวะเฮ้ย
โอ้ใครบ่หลายดอก
ไปครับ
อืม ไม่มีบนไม่ใช่
โอ้เปลี่ยนงามแล้วครับ
ไม่เป่งค่ะ
ไปครับ
ไปเอาถังมาใส่
เทอีกครับ เทไม่เปลี่ยนเท่าซะ อืมอีกคนหนึ่ง
อืม
ไปครับ
เป่ง เป่งสีเขียว
มีบ่เถอะ โอ้มีอยู่
มีป่ะ
มีอยู่มีอยู่ มีบ่เถอะ มีบ่ถอดได้ถอดตกปกเลยดิส่วนมาก
อืม
ยังบ่แตกยังบ่แตก
โอ้ลงลงลงอยู่ลง
โอ้เนี่ยมีอยู่เถอะมีอยู่ มีอยู่มีอยู่ค่อยค่อยโอ้ครับ โอ้โหโอ้โหลงอยู่ ไปครับ มีบ่เถอะ หมดแล้วไปครับ หมดกัดเพิ่น <laughs> แดงหมดแล้ว
ยังกับดึงยังห่างอยู่
ไปครับ
โอ้ม
ไปแล้วครับวันนี้
มันเป็นยังเนาะ ยังห่างอยู่
ขอมาเถอะ ระวังเด้อระวังเด้อไปแต่มีนะ จะพอดันเถอะดันเถอะละเขาเยาเออมีอยู่เถอะมีอยู่ โอ้มีอยู่มีอยู่ ค่อยค่อยค่อย ไปแล้วเถอะ ไปครับได้ละ มีอยู่มีอยู่ ขึ้นไปเถอะอีกครั้งหนึ่งเถอะ อืมระวังเด้อเถอะ
อืม อืมอะไรนะ
โอ้
โอ้
มีอยู่
เป่งค่ะหลายคุณนะ
ไปครับ
อืม
ไปเอา
เบิ่งไข่มดแดงเขาได้ค่ะมือนะ อึ๊บ
โอ
อืมได้อยู่ค่ะหาไปแยกเอาเนาะพี่น้อง
้ ไปครับ โอ้อยู่สูงกับพังนี่ถึงมาเถอะ มีเลยเถอะมีอยู่ มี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  โอ้โหโอ้โห
ตั้งบ่า เออ
ไปแล้วครับ
ต้องแง่หังหน่อยๆก็ได้พี่น้อง
ใส่เถอะ
ไข่มดนี่อยู่น้ำหังหน่อยๆนะคะ
เอาอันมาเถอะ เออการคนไทย
โอ้ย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 
อยู่ตามความพังนี่ โอ้โหมีเถอะ <laughs> มันกัด <laughs> ไปครับ ไปเลยครับคุณป้าเขานะครับ น้ำเล็บแมวครับ โอ้คือแล้วพี่น้องคือต้นไม้ครับ ระวังเลยเถอะ โอ้พอดีเลยทั้งนั้นได้ทั้งสองเลยเหรอ จับวะ อ๋อ <laughs> โอ้ตรงอยู่เถอะตรงอยู่ระวังระวัง อะไรเถอะ โอ้เขาอยู่เขาอยู่หุ่นครับพังไง โอ้ทับสูง โอ้ ครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งค่ะหางสูงๆเนี่ยค่ะพุ่นน่ะ
ระวังเลยเถอะอย่ามาไต่ตอนจบเด้อ โอ้
ได้อยู่เนาะเธอเนาะ
ได้เยอะ
เดี๋ยวพี่น้องหางเลยค่ะอืมถือว่าไข่งามค่ะ
หอดแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องหอดแล้วค่ะหมดตอดค่ะได้หลายเติบเดี๋ยวเสริมไปแยกมาสิเอาให้เบิ้งได้เลยค่ะเครื่องคู่เลยแหละพี่น้องเนี่ย
ไปครับ
นี่ค่ะให้แม่ให้แม่เลือกให้ค่ะ <laughs> มาเบิ้งค่ะนี่ อืมแม่เลือกออกได้หลายเติบเลยเด้อค่ะ
หลายเติบแล้วเด้
นี่ค่ะได้หลายอยู่เด้อพี่น้องนี่แหละจังสี่เฮากะลาบได้เลยได้อไหนค่ะบ่ต้องจำเป็นต้องเอาแต่ขาวๆไอ้นั่นหลายกับบ่แซ่บเด้อพี่น้องให้มีแม่น้ำแน่หน่อยนึงนะแม่เนาะ
จ้ะ
ให้มีแม่น้ำแน่หน่อยนึงเวลาเฮาอะไรลาบนะค่ะเฮาค่อยสิได้
ถ้ามีแต่อันนี้แล้วก็บ่สม
แม่นจ้ะผสม ใส่บักนาวก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่าสมจากไอ้ตัวแม่เพิ่นนี่จะแซ่บกว่านะคะ อืม นี่ค่ะ อืม อันนี้แม่สิแยกไว้เด้อค่ะเนี่ย
แยกไว้
แยกไว้เป็น เนี่ยค่ะตั้งแต่สิลาบแซ่บเด้อพี่น้องมีแม่เป้งมีไข่ผสมกันเนี่ยค่ะ
เนี่ยฟูสินั่น
อืม หมดสีดำๆก็เป็นแม่เพิ่นเนาะแม่เนาะ
ผู้เพิ่นบ่มักมันก็ออกคิ้วๆเด้ ตัวดำๆผู้เพิ่นมักมันว่าหอมเด้บัดเนี่ยเสก <laughs> ผู้เพิ่นมักกัน
ให้แม่เฮ็ด
หอม
แยกออกเบิ่งก่อนเด้อค่ะจะเสริมสิรวบรวมไปเบิ่งว่าผลงานเฮามื้อนี้ได้เท่าไหร่เนาะค่ะ มาค่ะบัดนี้พี่น้องแล้วละค่ะ อืม ผลงานก็ได้หลายเด้อค่ะอยู่พุ่นก็อีกหมอนึงนะแม่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเขาจะไปเลือกเศษไม้ออกอีกค่ะให้แม่สาวกันค่ะ
เอาแห้ง
คุณนะคะ ยังได้กินอยู่นะพี่น้องเนี่ยค่ะ ยังทอดซื้อมือนี่ก็ยังหันได้กินอยู่ได้ค่ะบ้านสาวเฉิ่มเนี่ยค่ะเนี่ยหามากับนายหูดำนี่แหละค่ะเนี่ย บ่แม่นหน่อยๆเนาะเนี่ยแม่เนาะ
หลายอยู่เด้อ
โอ้ เพราะว่าแบ่งให้ไอ้แบ่งให้แม่ย่าไปอีกค่ะ โอ้ถือว่าได้หลายเด้อเนี่ยพี่น้อง ยังบ่หมดอีกเด้อค่ะ คุณน่ะ เนี่ยค่ะผลงานของเขามื้อนี้เนาะพี่น้องเนี่ยค่ะได้ถาดหนึ่งเลยเด้อค่ะแล้วก็อีกเนี่ยพี่น้องเพียง ยุบอีกค่ะอีก
แยกกันนั่น
แยกไว้อีกค่ะ นี่ยังบ่หมดอีกเด้อค่ะเพราะว่าแม่ติดต่องยุคคู่อีกค่ะเนี่ย ผลงานก็ได้หลายเนาะค่ะ ค่ะนี่แหละผลงานของสาวเสริมเนาะค่ะมื้อนี้ ผลค่ะได้หมอนึงแล้วก็ได้อีกถาดนึงเนาะค่ะกับนายหูดำหาพี่น้องไปแล้วแง่ไข่มดแดงมาค่ะมื้อนี้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจสาวเสริมและก็ครอบครัวนะเนาะค่ะคลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวดำสวัสดีครับ
มาเด้อพี่น้องผลค่ะ
สวัสดีจ้า
อืม